สวัสดีครับพวกเราบัส
รู้สึกไงกับ งานใหม่
กินใจแหละคือเพราะว่าโปเต้เวกาคอนนี่เนี่ย
อร่อยเรากินกินแต่เด็ก
เรากินแต่เด็กอันนี้กินแต่เด็กจริงแต่อนุบาลมาถึงเลย แล้วก็เห็นว่าเป็นแบบเป็นเขาเรียกอะไรเป็นซอง packaging แบบนี้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่คิดว่าวันใดวันหนึ่งที่เรามาเป็นพรีเซนเตอร์ขนมที่เรากินแต่เด็กมันจะมีหน้าเรามามาแบบวางที่ที่เราเห็นทุกวันอ่ะเพราะมันมันก็แอบไม่ชินเหมือนกันเพราะว่าปกติเราก็เห็นอะไรแพ็กเกจนี้มาตลอดเลยพอมันมีหน้าเราก็เออรู้สึก
ใจนะเออ
การทำงานถ่ายรูปแต่ละรูปแต่ว่าคือหน้าจอ สนุกไหมยากไหมเรียนท่ายากไหม
เรามาแบบเป็นอมครืออะไรเงี้ยก็แบบสนุกมากสำหรับมัน
ไม่มีใครยอมใคร
ไม่มีใครยอม
เหมือนว่าตอนแบบเราไปถ่ายเราไปถ่ายแบบคล้ายๆแล้ว แล้วเหมือนเราก็จะเห็นว่าแบบเพื่อนๆก่อนหน้าเราถ่ายแล้วแล้วก็เห็นแบบเฮ้ยมัน ยอมกันไม่ได้อะไรเงี้ย ถ้าไปเสร็จ ว่าถ่ายไปไป
รถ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 
ผมไม่กับร้านนี่
คือยาน ใช่
นอกจากถ่ายรูปแล้วกิจกรรมได้มีอะไรที่เราได้ทำอีกในโปรเจกต์
เอ่อก็มีมีมีตัวมีตัว ไปแล้วก็มีท่าเต้นด้วย
ใช่ใช่
แล้วก็มีเพลงด้วยใช่หลายอย่างครับ
ไม่ได้เลย
เพลงเพลงสนุกมาก
แชร์ความรู้สึกตอนทำงาน เอ่อท่าเต้นอะไรต่างๆ
เราเริ่มจากเพลงไหมเพราะว่าถ้าเต้นมาหลัง
ได้
ได้
ก็ ใช่
เพลงก็คือพี่โฟ พี่โฟแล้วก็เออภรรยาพี่โฟเป็นคนทำเพลงนี้ขึ้นมา
เขาให้ไอเดียยังไงคะบอกเพลงเดียวว่ามีไอเดียมาจากอะไร
เต้มาติก้าคอนนี่ครับ
เราอยากจะให้ทุกคนติดหูกับความว่าโปเต้เป็นไง จริงๆครับจริงๆครับ ไม่ได้ โปเต้เป็นการ
คอนนี่
เรื่องกิจกรรมวันนี้ก็กรอบอร่อยแข่งกันสนุกเลย
ครับ
วันนี้ที่ไหนชนะนะ
ทีมกรอบ
กรอบจะขิงอะไรเพื่อนนะครับแต่จะขิงอะไรที่อร่อยเลยนะ
เป็นไง
เรียกว่าเป็นเกมที่ ไม่มีอะไร
อันนี้คือมีคนร่วมกิจกรรมมาห้าคน ผมอยากขอบคุณทุกคนที่มาให้ความสำคัญแล้วก็เหมือนกับมาสนุกกับพวกเรา
ใช่
ใน โปรแกรมครับ
ฝาก ตัวนี้หน่อยละกันเนาะซื้อกันได้ทุกที่เลยนะ
ยาแบบตรงกลาง
ผมก็ฝากโปรเจกต์พิก้าตรงนี้นะครับสามารถหาซื้อได้ที่ ง่ายๆเลยจริงๆจริงๆอยู่แล้วที่ ไปซื้อแล้วก็สนับสนุน
อุดหนุน
กันเยอะนะครับผม
Useful Food นะผมอาหารยอดคุณครับผมนะครับ
ครับ
ฝากด้วยนะครับ
ก้าคนนี้ครับหน้าตามพวกเราเอง
บนเวทีมีประกาศข่าวดีไปว่า
ครับ
คอนเสิร์ตใหญ่
อ่า
คอนเสิร์ตครบรอบสองปี
อ่า sophomore
วันเกิด sophomore
Sophomore
แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
อะไรนะครับผม
แล้วเป็นยังไงบ้าง
สองคนแล้วเป็นไงบ้าง
ปีหนึ่งครับโตขึ้น
เนี่ยโตมาปีหนึ่งแต่ก็ยังรู้สึกว่าก็ยังเด็กอยู่
แต่เป็นปีที่ผมรู้สึกว่ามันต้องค้นหา ตัวเองประมาณนึงค้นหาว่าตอนว่ามันจะเป็นเรา
ใช่ใช่ใช่
รู้ว่าสองคนเป็นไงนี่ต้องไปดูกับให้กับ จริงครับจริง
อ่ะถ้านิยามสองขวบบัสของแต่ละคนเป็นยังไง
ครับ
บัสสองขวบนิยามไว้ว่ายังไง
บัสสอง
นิยามสองขวบ
ที่ปีสอง
เนี่ยเน็กเน็กพูดอยู่เน็กพูดอยู่
พี่เน็กอะไรนะลูก
ว่าอะไรนะ
ขนาดอีกแล้ว
เยอะเยอะ
ขึ้นไปไม่ได้เลยคนนี้
บอกว่าถ้าเกิดปีห้าปีหกปีสองอะไรแต่เป็นการพูดอยู่คนเดียวอะไร
ไม่ไม่ได้หรอกเนี่ยเรียนเฉพาะทาง
ต่อโท ต่อโทต่อโท
เรียนหมอ
อ่า
ค้นหาตัวเองมากขึ้นในแต่ละปีที่พอเราไม่ใช่เฟชชี่หรือเราไม่ใช่แบบว่า rookie ปีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีอะไรหลายอย่างที่ต้องปรับตัว
ใช่ใช่
ชื่อชื่อก็บ่งบอกอยู่ประมาณนึง The sophomore
ครับ
แต่ว่าแต่ว่าที่ปีสอง
แป อ่า
จริงจริงจริง
ไม่ใช่โอเค
แทนแทนไปเยอะเยอะเยอะอยู่แล้ว
คุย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 อย่างนี้เลยครับ
ใช่เขาเรียกว่า
คือ step ตอนนี้คือ
คุย
เป็นงานที่เราคุยกันเยอะมากแล้วเราแบบ
นิดนึงได้ไหมว่าแบบว่าจะได้เจออะไร
อุ้ย
ไม่ใบ้หน่อยไม่ใบ้
ไม่ใบ้เหรอครับ
ไม่เคยทำมาก่อน
แน่
ใครที่พอจะใบใบให้พี่ได้
มีใครแปลงร่างไหม
เออ spoil แล้วแบบจะหลุด spoil ให้พี่เลยอ่ะ
เป็นสิ่งที่บัสไม่เคยทำมาก่อน
ไปสอง keyword ใช่ไหม
สอง keyword
เออ
สอง keyword สอง keyword ไง
ไม่หรอ
จริง
อ๋อ
ข้างหลังข้างหลังเขาบอกว่าให้
ให้จินมุก spoil
อ่ะจินมุกมา
spoil
เบาๆนะเฮ้ยคนนี้ต้องเบาๆนะพี่คนนี้เขา คนนี้เขาหนักกว่าพี่ร้านแล้วเนี่ยคนนี้
ขอหน่อย
บายบัตเดย์ครับ
เออ
อ่า
ก็จะเป็นวันที่แบบว่า เราจะได้ ก็จริงๆในแง่การของนะเราเคยทำอะไรไม่ได้ ก็
คนเต็มนี่
สรุปก็คือ ถ้าใครอยากรู้ว่า spoil หรือว่าอยากรู้ว่าเซอร์ไพรส์เป็นยังไงนะผมวันที่หกได้เจ็ดนะครับผมเจอที่ศูนย์สิริกิติ์
ครับผม แล้วก็
เอมีเซอร์ไพรส์ไหมลูก
เออ ออกมาเชียงใหม่หน่อย ปุ๊บเดินมาเลย เกินหน้าหมดไปปุ๊บเดินมันจะแบบเร็วไป ไม่รอบหน้าเราค่อยๆออกมา
เอ่อวันที่สามวันที่สี่เดือนหน้า
สามรอบสามรอบ membership ครับสี่รอบทั่วไป
สามสี่อะไรลูก
October
โอเค
ตุลาคมครับ October
twenty twenty five sixty eight ครับผม
ไม่ทันแล้ว วันนี้บทบาท
เขากลัวว่าจะกดไม่ทัน คาถากดบัตรที่เราขอเองแล้ว ขอครูหน่อยมีคาถากดบัตรไหมลูก
อ่าก็คือเอ่อ กำเงินให้แน่นครับผมจะได้พร้อมตลอดเวลานะครับ
อะไร
กำเงินให้แน่นแล้วให้พร้อมตลอดเวลา ยังเคย
เดี๋ยวนี้เขาสกงสแกนแล้วเขาสแกนแล้วเขาไม่กำแล้ว
เขาไม่กำมือแล้ว
ไม่เผื่อคุณไป
โทรศัพท์
หน้าเซเว่นที่เว่น
อ๋อ
ว่ามันมีที่หลายแบบ
อ่า
อ่ะไม่ยาก Happy birthday ย้อนหลังนะคะคุณชาย
ครับ
อะไรนะยี่สิบสาม
ยี่สิบเอ็ดพอพี่ ถ้าถ้ายี่ถ้ายี่ ยี่สิบสามรู้
เอายี่สิบเอ็ด
ไปก่อน
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเราไม่ได้
ผมอยู่นี่เลย
ยี่สิบสามดิยี่สิบสามสองคนนี้
เอ้ยยังผมยังไม่ยี่สิบสามเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนนั้นที่สามมาไปปี
ยี่สิบสาม
มามาที่สาม นี่ที่สามแล้ว
โอ้ my god
แหม เราได้ฉลองด้วยกันอยู่นะ
เอาที่ไทยยี่สิบเอ็ดเป็นไงมาได้รับความรัก
ได้รับเยอะมากครับผมแล้วก็เออเป็นคือปีแล้วต้องบอกว่าปีแล้ว ตอนที่ผมอายุยี่สิบคือผมผมอยู่ที่สเปนตอนนั้นคือเหมือนว่าไปไปไปกับพี่ยงใช่ไปทำงานแล้วแล้วทีนี้ก็เลยแบบไม่ได้ไม่ได้มาอยู่ที่ไทยวันเกิดอะไรอย่างนี้ก็มีพี่ยงให้ไปเดทผมอะไรอย่างนี้แล้วก็พอวันนี้ได้มาอยู่ที่ไทยแล้วก็รู้สึกว่าเออตื่นเต้นเพราะว่าไม่เป็นครั้งแรกไงที่เป็นบัสแล้วก็ได้ให้
พี่ยงแฮปนี่ก็พิเศษนะ
พี่ยงแฮป แฮป
ของขวัญจากเพื่อนเนี่ย
เอ๊ะคนเดียวเลย ฟังก่อนฟังก่อน
คนคือยังไง
แป๊บนึงครับแป๊บนึง พอเมื่อกี้พูดว่าของขวัญใช่ไหมเอเอคนเดียวปุ๊บของขวัญเค้กเนี่ยก็คืออีกคนที่เหลือให้เค้กผม
เว้นวรรคเว้นวรรค
เว้นวรรคนานไปหน่อย
เพื่อนยกเค้กมาอะไรอยู่ไหน
เค้กเป็นเออเขาเรียกอะไรนะเขาเขา girl
ตอนยกเค้กมาคุณแบบว่าคุณแบบว่า
อยู่ไหน
ผมรู้ ซ้อนแผนนี้ดิ เขาก็เลย
เลย happy birthday พี่
เขาก็เลยแต่งหน้าผมด้วยเค้กไปหน่อย
ก็คือให้ของขวัญคนเดียวคือเอ
ใช่
คนอื่นไม่เดียว
ซึ่งถาม
ให้ให้หอมเข้าไปครับ
อ๋อ
ไม่แต่ว่าเอาจริงวันเกิดของขวัญที่ดีที่สุดคือ ผมว่ามันคือแบบว่าความอบอุ่นที่ให้กัน หมายถึงว่าแบบว่าไม่ต้องให้ของก็ได้แต่ว่าเราแบบว่า เออใช่อะไรเงี้ย แม่อะไรอย่างงี้
ล่าสุดคุณกับดูไปก่อนเรื่องไว้ที่มิลาน
เออยังไง
ความหล่อมันกระแทกตากระแทกใจที่ใจมิลาน
อ่ะภูไปภู
น้องภูเชิญหน่อย
พี่บูกับพี่บูพี่คุณพลเชิญหน่อยค่ะ
ลุกลุกเปิดอกนี่มายังไงคะ
ลงเครื่องไปแล้วก็ผมปิวเลยครับ
คนละ
ครับ
ครับก็ตื่นเต้นนะครับไปไปงานของใหญ่แล้วได้เจอศิลปินตัวใหญ่เหมือนกัน เราก็ไปทักทายไปคุยบ้างอะไรก็ตื่นเต้นดีครับขอบคุณแบรนด์ด้วยที่พาพวกเราผมน้องภูมิไปด้วยครับ
จริงครับผม
ได้คุย ได้ได้บอกทักทายได้คุยกันบ้างแล้วก็พี่จีน่าที่ตอนแนะนำตัวก็ได้คุยด้วยว่าบอกเฮ้ยมาครั้งแรกนะอะไรที่เขาก็บอกว่าไม่ตื่นเต้นเปล่าอะไรไม่ได้กันแล้วก็
พี่เต้ยพี่เต้ยพี่เต้ย
เต้ยด้วยเต้ยด้วยพี่เต้ยน่ารักมาก
เรียกว่าเป็นพี่สาวเลี้ยงดูพวกเรามา
เวลาไหนแบบว่าเซอร์ไพรส์
ประเทศด้วยครับปกติก็จะเรียกว่า เจอสื่อไทยเนาะเราจะคุ้นชินกับการที่เราอยู่บ้านเราเจอสื่อไทยแต่ว่า พอไปที่นั่นเราเจอสื่อต่างประเทศที่แบบ โหตื่นเต้นเหมือนกันเวลาเขายิงคำถามมาแล้วก็มีลกๆบ้างช่วงแรกแต่ว่าก็ยังดีที่เหมือนว่าเออมันต้องมีสติประมาณนึงครับผมแล้วก็ต้องเตรียมเตรียมความรู้กับแฟนไปมา
ปีนี้ติดตามปาร์ตี้ดีเลยเนาะ
อ่ะใครเป็นตัวแทนฝากครับพี่พีไหมครับ อ่ะยังไม่พูดอ่ะพูดลูก
ได้ยินไหม
ได้ยิน
ไอ
ก็ฝากเลยฮะ
ฝากมาซิ่งฝากมาซิ่งอ่ะพี่
เหมือนเหมือนจะพูดได้แล้วเมื่อกี้
ให้พี่เนทฝากคอนเสิร์ต
อ่ะไป
ผมก็ฝากมาซิ่งแฟน แล้วก็เราได้ไปทำอะไร ก็ฝากทุกคนติดตามคิดว่าได้เป็น วันพิเศษของทุกคนเป็นวันที่ดีได้มากขึ้นเมื่อทุกคนไปเจอเราที่บัสซีเขาที่ในชายหนึ่งทุ่ม
ครับ
ครับใกล้จะล้าน sub แล้วนะครับ
ฝากฝากคอนเสิร์ตพี่เนทมาฝากคอนเสิร์ตซื้อบัตรเมื่อไหร่คอนเสิร์ตจะมีเมื่อไหร่ครับ
รอบไปครับ
คาดหวังไหม
ครับหมอขายครับวันที่สามปีแล้วก็มาเกิดที่ผมเจ็ดธันวาคมที่ ก็ ไม่อยากพูดเยอะรอดูครับ
พี่เนทจะตัดผมไหมลูก
เอ่ออันนี้ยังไม่มีแผน แต่ว่าเมื่อวานเพิ่งลงรูปผมท่านไปรูปเก่า
เออ
ซึ่งวันนี้ไม่ได้ถ่ายรูปอะไรเลย
อ่ะโอเคนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณเราด้วยนะครับ